พนักงานเป็นพันตรงนั้นควรรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ คุณต้องบอกอะไรเขา ย้อนสิ
ใหญ่แค่ไหนที่เราพูดถึง
ใหญ่กว่าทุกอย่างที่เราเคยจดทะเบียนในปัจจุบัน
พื้นที่ตรงนั้นมีแพลตฟอร์มเหรอ
และคนใช่
เรามีเวลามากแค่ไหน โถย
เธอย้ายมาอยู่กับฉันกับโอดิน
ดีแล้วล่ะ
ใช่ เริ่มต้นใหม่
แล้วที่แย่ที่สุดคืออะไร
ก็ทั่วทั้งชายฝั่งของนอร์เวย์จะเสียหายหมด ข้างในทุกๆฟอร์ดใช้เวลาทศวรรษเพื่อซ่อมแซมหรือศตวรรษ
เด็กข้างนอกนั่นกำลังจะเสียพ่อของเขานะ
เกิดอะไรกับพ่อของผมเหรอ
ฝากโอดินด้วย
โซเฟียออกไปที่นั่น
เร็วเข้า
เรากำลังเจออยู่กับภารกิจใหญ่ เราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนไม่มีใครเคยซ้อมในเรื่องนี้
หยุด
โซเฟีย
มหาวิบัติหายนะทะเลเพลิง สิบแปด สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์